ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปในคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่เป็นคลิปนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์ที่ 29 สิงหานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามดูแนวพาเพลินไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปและทางต่างๆทางช่องนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ ก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตารางพัฒนานะครับ วันศุกร์ที่ 19 สิงหานะครับ ก็ 01 นะครับ 01 เน้น 0 นะครับ ต่อนะครับ 02 นะครับ 10 นะครับ 03 นะครับ 13 นะครับ 04 นะครับ 14 นะครับ 07 นะครับ แล้วก็ 19 นะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับ เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เวลาโฆษณาขึ้นมานะครับ รบกวนนะครับ อย่ากดปิด อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ